อ่ะเพื่อน เปิดแล้วนะ เปิดแล้ว อีก44กิโลแล้ววันนั้น44กิโลเกลี้ยงเลยเพื่อนเลย ข้างในไม่เหลือเลย ข้างในไม่เหลือเลย44กิโลอันนี้ น่าจะไม่ได้ไม่เยอะหรอกเพื่อน น่าจะได้ไม่เยอะหรอก เดี๋ยวจะขูดให้เพื่อนได้ชม อ่ะเอาถ่ายคลิปหน่อย เออมาเป็นยัง เออ เดี๋ยว ถ่ายให้เพื่อนได้ชม ผงคาร์บอนดีมากใส่ต้นไม้เพื่อนได้ ใส่ต้นไม้ ว่ารู้สึกว่าอันนี้จะมีเปียกด้วยนะเพื่อน เออมีเปียกด้วย44กิโล อันนี้น่า ประมาณ2กิโลได้มั้งเพื่อนได้ คิดว่านะประมาณ2กิโล น่าจะได้อยู่2กิโล เดี๋ยวต้องตักใส่ถุงแล้วไปชั่งให้เพื่อนได้ชมอีกรอบหนึ่ง ทำเป็นคลิปเป็นตอนเป็นตอนไปเพื่อนเลย เพราะว่า เราไม่ค่อยมีคลิปลงเราก็ทำแบบอย่างนี้แหละเป็นตอนเป็นตอนไปให้เพื่อนได้ชมอ่ะโอเคครับเพื่อนขอบคุณที่รับชมครับแก้ว